สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nineteen Tarot 19 นะคะ วันนี้เราจะไม่ได้มาเปิดไพ่กันแต่ว่าเราจะมาอัปเดตดวงดาวให้ฟังกันเนาะเพราะว่าเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมามีดาวใหญ่ดวงหนึ่งโยกย้ายราศีนะคะ นั่นก็คือดาวพฤหัสนั่นเอง ดาวพฤหัสถือเป็นดาวโชคนะคะ เป็นดาวของโอกาส เป็นดาวของสิ่งดีๆที่จะให้คุณต่อตัวของเราเนาะดาวพฤหัสโยกย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภที่0องศาเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า 1 ปีนี้ดาวพฤหัสที่ย้ายราศีเข้าสู่ราศีพฤษภเนี่ยจะส่งผลที่ดีต่อตัวของพวกคุณในด้านใดบ้าง ซึ่งแต่ละราศีก็จะได้คุณแตกต่างกันไป จริงๆ ถ้าใครติดตามช่อง Nineteen Tarot 19 มาก็จะเห็นว่าเดือนเมษายนมีการอัปเดตคลิปเกี่ยวกับการโยกย้ายของดาวพฤหัสเนาะแต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ โหราศาสตร์ไทยดาวพฤหัสย้ายออกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษก็จะมีคำทำนายที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะดูตามโหราศาสตร์ไทยก็ต้องเช็ควันที่เกิดของเราตามโหราศาสตร์ไทยด้วย หรือหาลัคนาของเราตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ว่าช่องของเราเน้นโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหวานก็จะอัปเดตในส่วนของโหราศาสตร์ตะวันตกให้ฟังกันอีกที ก็เช็ควันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของเราให้ดีนะคะ ถ้าใครที่รู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดก็หาลัคนาเพื่อความแม่นยำเนาะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่รู้เวลาเกิดก็ฟังตามราศีไปก็ได้เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใน 1 ปีนี้นะคะ ที่ดาวพฤหัสสถิตอยู่ในราศีพฤษภจะส่งผลที่ดีต่อพวกคุณในด้านใดบ้างของแต่ละราศีเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ ราศีพฤษภถือเป็นเจ้าภาพเลยเนาะเพราะว่าเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาดาวพฤหัสโยกย้ายเข้าสู่ราศีของคุณที่0องศานะคะ เพราะฉะนั้นจะส่งผลให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภมีโอกาสดีๆเข้ามาเนาะเหมือนประตูทุกบานจะเปิดรอคุณอยู่นะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้าอะไรได้มากน้อยแค่ไหน นับเป็นช่วงเวลานาทีทองเลยนะ คืออาจจะยังไม่โดดเด่นมากในเรื่องของการเงิน หรือว่าเรื่องความรักหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่คุณจะก้าวต่อไปใน step ถัดไปของคุณ เพราะฉะนั้นในช่วง1ปีนี้พยายามสร้างรากฐานของคุณให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเนาะเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวของโอกาส เป็นดาวของโชคลาภนะคะ สิ่งที่คุณต้องการปรารถนาสามารถที่จะอยู่ในกำมือของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ในชีวิต พยายามสร้างรากฐานของคุณให้แข็งแรงมากๆในช่วงปีนี้ละกันนะทีนี้ดาวพฤหัสเข้าสู่เรือนที่1ของคุณ เพราะฉะนั้นจะส่งผลต่อเรือนอื่นๆของคุณด้วยนะคะ นั่นก็คือเรือนที่4เป็นเรือนครอบครัวนะ เรือนที่10เป็นเรือนของการงานทำมุมสแควร์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องยากๆเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว หรือว่าการงานเกิดขึ้น อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มหาหินสักหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณสามารถผ่านพ้นไปได้ แก้ปัญหาได้ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เหมือนเป็นการปลดปล็อกสิ่งที่เคยย่ำแย่มาเป็นเวลานานได้เลยเหมือนกัน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ หลายท่านมีโอกาสที่จะ มีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าได้รับโอกาสดีๆมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงปีนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ประตูเปิดให้คุณได้ทดสอบความสามารถของตัวเองเนาะมันอาจจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นแต่ว่าถ้าคุณสามารถทำได้คุณก็สามารถที่จะก้าวไปอีก step หนึ่งได้เลยนะคะแต่ทีนี้ทำมุม180องศาในเรือนของคู่ครองของคุณหลายท่านอาจจะต้องเผชิญกับความสัมพันธ์ที่อาจจะเหมือนต้องดิฟกันบ่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าพยายามจูนกันดีๆมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างคนต่างมีจุดยืนอะไรแบบนี้แต่ว่าด้วยความว่าดาวพฤหัสเข้าสู่ตัวของคุณพลังคุณจะมีมากๆคุณสามารถที่จะเอาคนรักของคุณหรือว่าคู่กรณีของคุณหรือใครก็แล้วแต่ที่ดีลกับคุณอยู่ในกำมือของคุณได้เพราะว่าจริงๆแล้วเรือนที่7เป็นเรือนของคู่ครองนะคะเป็นเรือนของคู่พิพาทหรือว่าคนที่มีปัญหากับเราใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราคุณสามารถที่จะรับมือได้ถึงแม้ว่าจะมีช่วงเวลาที่ยากแต่ก็อยากจะให้คุณพยายามแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนาะเพราะฉะนั้น1ปีนี้พยายามเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แล้วกันเพราะว่าโอกาสดีๆมาถึงคุณแล้วนะคะชาวราศีเมถุนนะคะดาวพฤหัสจะเข้าไปอยู่ในเรือนที่12ของคุณซึ่งจะส่งผลในเรื่องของจิตใต้สำนึกนะคะจิตวิญญาณของคุณความต้องการของคุณเป็นลักษณะการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ในปีถัดไปเนาะเพราะฉะนั้นใน1ปีนี้นะคะพยายามอยู่กับตัวเองให้มากๆหรือว่าลองทำความเข้าใจกับตัวเองให้มากขึ้นสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปมในจิตใจของเราพยายามรักษาแล้วก็แก้ไขเพื่อการเริ่มต้นใหม่ของเราในปีถัดไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ชีวิตของคุณจะมีความอยู่ตัวมากขึ้นพลังจะส่งมาที่คุณมากขึ้นเมื่อดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนของคุณแต่ว่าในปีนี้อาจจะยังเป็นเรือนที่เหมือนยังอยู่ในความลับอยู่เนาะสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราแบบพยายามทุ่มเทไปมันอาจจะเหมือนเป็นบุญที่สะสมนะคะแต่อาจจะยังไม่ได้แผ่กระจายออกมาให้โลกรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็ยังเป็นสิ่งที่สะสมเอาไว้แล้วพอถึงเวลาของคุณสิ่งเหล่านั้นก็จะถูกเปิดเผยออกมาแล้วก็จะเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตาให้กับคุณเองนะคะชาวราศีเมถุนเนาะทีนี้หลายท่านอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพไว้ด้วยนะคะอาจจะงานหนักหรือว่ามีงานเข้ามาแล้วทำให้รู้สึกเหมือนโอ้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยจังเลยอยากจะพักผ่อนหรืออะไรแบบนี้ก็อยากจะให้ลองบริหารแล้วก็ balance ตัวเองให้ดีนะคะระหว่างงานกับการพักผ่อนหรือว่าการใช้ชีวิตของเราบางท่านอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะปลีกวิเวกมากขึ้นแต่ว่าพอเราจะปลีกวิเวกก็มีคนเข้ามาจุกจิกจุกจิกให้เราทำนู่นทำนี่หรืออะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าทำมุม30องศานะคะก็อาจจะมีเรื่องที่ทำให้รำคาญใจบ้างอึดอัดใจบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นมุมที่แย่อะไรเนาะเพราะฉะนั้นในช่วง1ปีนี้พยายามเตรียมความพร้อมของเราเพื่อการเริ่มต้นใหม่ในปีถัดไปไว้นะคะเดี๋ยวดาวพฤหัสจะช่วยส่งผลให้คุณได้รับโอกาสดีๆมากขึ้นแล้วก็ได้พบเจอกับเส้นทางที่ใช่ของคุณมากขึ้นใครที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีในการที่เราจะค้นหาตัวเองให้มากขึ้นเพื่อการก้าวต่อไปของเรานะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ 1 ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีสำหรับพวกคุณมากๆในเรื่องของการเสี่ยงหรือว่าโชคลาภนะ ดาวพฤหัสจะทำมุมที่ดีต่อคุณด้วยนะคะ แล้วก็ส่งผลที่ดีต่อคุณด้วยเพราะว่าเข้าไปอยู่ในเรือนที่ 11 ของคุณ หลายท่านมีโอกาสที่จะได้เปิดหูเปิดตามากขึ้นนะคะ พบเจอกับเพื่อนฝูงมีเพื่อนใหม่หรือว่าเพื่อนของเราสามารถที่จะส่งเสริมเราได้มากขึ้นก็ได้ ใครที่เคยเหม็นขี้หน้ากันมานานก็อาจจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้วก็รู้สึกดีกับเรามากขึ้นด้วยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะทีนี้ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการกุศลนะคะทำงานในโรงพยาบาลหรือให้ความช่วยเหลือคนอื่นอาสาสมัครอะไรแบบนี้ก็จะดีมากๆเหมือนกัน จะส่งผลที่ดีกับคุณค่ะหรือว่าในช่วงนี้ อาจจะลองพยายามหนุนบุญของเราให้มากขึ้นโดยการทำบุญมากขึ้นทำการกุศลมากขึ้นก็จะดีกับตัวของคุณมากๆเลยเช่นกันเนาะทีนี้ดาวทำมุม180องศากับเรือนที่5ของคุณนะคะหลายท่านอาจจะติดปัญหาในเรื่องของแฟนหรือว่ามีแฟนเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของเรามากขึ้นหรือว่าความคิดของเราอยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นหรืออาจจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆซึ่งสิ่งที่ทำอยู่เดิมก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะแต่ว่าสิ่งใหม่ๆก็อาจจะเข้ามาเพื่อให้คุณได้ลองปรับเปลี่ยนอะไรมากขึ้นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในช่วงปีนี้ก็ถือเป็นปีที่ดีสำหรับพวกคุณนะคะอย่างที่ผมบอกแหละว่าหลายท่านอาจจะได้รับโชคดีจากการเสี่ยงโชคหรือว่าดาวพฤหัสนำโชคนำลาภอะไรมาให้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะเราอาจจะลองมองหาในเรื่องของการกุศลดูบ้างหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นดูบ้างอาสาสมัครอะไรแบบนี้ก็จะเป็นการช่วยหนุนให้ดาวพฤหัสของคุณทรงพลังมากขึ้นนะคะชาวราศีสิงห์1ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีมากๆในเรื่องของการงานของคุณเลยนะเพราะว่าจะทำให้คุณมีงานมากขึ้นนะคะหรือว่ามีชื่อเสียงมากขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากขึ้นด้วยถึงแม้ว่าเรือนการงานของคุณจะทำมุม90องศากับดาวพฤหัสซึ่งเป็นมุมที่ยากมหาโหดมากๆแต่ว่า ถ้าคุณสามารถผ่านพ้นไปได้นี่ถือเป็นการสร้างเกราะป้องกันที่ยิ่งใหญ่ของคุณได้เลยเหมือนกันคุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะอาจจะมีคู่แข่งภาวะกดดันหรืออุปสรรคมากมายที่เข้ามาเนาะไม่ว่าคุณจะทำงานในสายงานไหนก็แล้วแต่นะคะวงการบันเทิงการเมืองบริษัทธุรกิจหรืออะไรก็ได้นะคะ มันอาจจะยากสักหน่อยค่ะแต่ว่าคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้สามารถที่จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆได้เป็นจุดเด่นที่ทำให้คนอื่นๆยกย่องแล้วก็ชื่นชมคุณมากๆได้เลยเหมือนกันแต่ทีนี้หลายท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวแล้วก็บ้านนะคะเพราะว่าบางทีพอเราทำงานหนักมากๆเราอาจจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือบางทีความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะส่งผลให้เรารู้สึกเหมือน ยิ่งกดดันมากขึ้นก็ได้เลยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นลองพยายามดิวแล้วกันเนาะคืออย่างที่ผมบอกนะคะสิ่งที่คุณจะต้องเผชิญในช่วง1ปีนี้มันมีทั้งโอกาสที่ดีรอคุณอยู่แต่ว่ามันก็เป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลแล้วก็อาจจะยากลำบากในการเดินไป แต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะก้าวไปให้ถึงอ่ะคุณสามารถที่จะไปปักธงอยู่ยอดเสาแล้วก็โดดเด่นมากๆได้เลยเหมือนกันในเรื่องของบ้านในเรื่องของครอบครัวก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกยากลำบากแต่ว่าคุณสามารถที่จะดิวให้ผ่านพ้นไปได้นะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้เนาะชาวราศีสิงห์ราศีกันนะคะดาวพฤหัสจะส่งผลที่ดีต่อคุณในเรื่องของการเดินทางไกลนะใครที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศจะไปเรียนต่อหรือว่าท่องเที่ยวหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจหรืออะไรก็ได้นะคะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยสามารถที่จะไปได้สามารถที่จะ ไปได้ง่ายๆเลยเหมือนกันแล้วก็มีโอกาสดีๆรอคุณอยู่ด้วยการศึกษาต่อระดับสูงดีมากๆนะคะในช่วงปีนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะไขว่คว้าหาความรู้เพิ่มเติมทักษะเพิ่มเติมนะเพื่อความก้าวหน้าของคุณใครที่อยากจะมีอนาคตที่ดีหรือว่าวางแผนชีวิตเอาไว้ปีนี้ถือเป็นปีที่ดีมากๆที่คุณจะจัดสรรปันส่วนชีวิตของคุณให้ก้าวไปข้างหน้าได้ง่ายมากขึ้นนะคะทีนี้ดาวพฤหัสจะทำ180องศากับราศีมีนซึ่งอยู่ในเรือนของการสื่อสารของคุณหลายท่านอาจจะไม่ค่อยชอบการสื่อสารกับใครหรือเปล่าเอ่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณถูกกดดันให้คุณจะต้องแชร์ต้องคุยต้องสื่อสาร อยากให้คุณทำค่ะอยากให้คุณเปิดโลกของคุณออกมาเปิดตัวของคุณออกมาไปคุยไปเจอไปลองแล้วสิ่งเหล่านั้นจะทำให้คุณมีความก้าวหน้ามากขึ้นจะผลักดันให้คุณไปได้ไกลมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆชาวราศีกันดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเป็นดาวของการสื่อสารใครที่ไม่ชอบสื่อสารพยายามสื่อสารเยอะๆเพราะนั่นคือจุดแข็งของคุณยิ่งคุณสื่อสารออกมาถ่ายทอดออกมาจะยิ่งทำให้คุณไปได้ไกลมากขึ้นยังไงก็เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันทุกๆท่านนะคะเรื่องอื่นอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนะเพราะว่าเราจะโดดเด่นในเรื่องของการเดินทางและการศึกษาการเดินทางไกลมากกว่ายังไงก็โฟกัสในด้านนี้เป็นหลักละกันเนาะราศีตุลนะคะใครที่เป็นหนี้เป็นสินมาเป็นเวลานานถึงเวลาปลดหนี้ปลดสินได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะไม่ได้เข้ามาที่เรือนการเงินของคุณเป็นหลักแต่ว่าเข้ามาสู่ในเรือนหนี้สินของคุณเพราะฉะนั้นใครที่มีหนี้สินมาเป็นเวลานานและเรารู้สึกว่าเราอยากจะปลดสักทีจบสิ้นสักทีคุณสามารถทำได้นะแต่ว่าคุณต้องแบบใจคุณต้องเป็นนักสู้ด้วยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเข้ามาในมุม150องศาบางทีมันอาจจะมีปัญหาคันยุบยุบยิบยิบเข้ามาหรือว่าเวลาที่เรามุ่งมั่นอยากจะจ่ายอยากจะทำอะไรอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่นะคะคุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างที่ผมบอกใจของคุณต้องนิ่งพอที่คุณอยากจะจ่ายด้วยคุณอยากจะปลดด้วยเนาะ หลายท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะเงินเป็นก้อนเงินจากคนอื่น อาจจะไม่ได้เป็นเงินจากการเสี่ยงโชคนะแต่อาจจะเป็นมรดกก็ได้นะคะมันเป็นเรือนที่8อะมันอาจจะ เงินที่มาจากการสูญเสียอะไรสักอย่างนึงแต่ทีเนี้ยเราจะไม่เน้นไปทางนั้นละกันเราจะเน้นในเรื่องของ การปลดหนี้ปลดสินนะคะสิ่งดีๆที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ใน1ปีนี้ในเรื่องของการเงินอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนักคือหวานรู้สึกว่า หลายท่านมีเงินเข้ามาแต่เงินเข้ามาเนี้ยมันอาจจะยังไม่ได้มากมาเป็นก้อนเป็นถุงเป็นถังขนาดนั้นนึกออกไหมเหมือนเข้ามาเพื่อที่จะจ่ายออกไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการเข้ามาแล้วจ่ายหนี้ไปซะเข้ามาแล้วจ่ายหนี้ไปซะปลดหนี้ของเราให้ไวนะคะเพื่อที่ปีหน้าของเราพอดาวพฤหัสย้ายราศีแล้วอ่ะเราอาจจะได้ไปโดดเด่นในเรื่องอื่นอาจจะได้แบบพอตรงนี้เราปลดหนี้ปลดสินไปแล้วปีหน้าเราจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างจะได้ไม่ต้องมาจมอยู่กับกองทุกข์ที่เราแบบต้องแบกรับมาเป็นเวลานานเนาะเพราะฉะนั้นยังไงก็ขอให้ชาวราศีตุลสู้ๆแล้วกันนะคะ ราศีพิจิกดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนคู่ครองของคุณนะคะหลายท่านจะโดดเด่นมากๆในเรื่องของคู่ครองความรักนะคะหรืออาจจะเป็นคู่สัญญาหุ้นส่วนหรืออาจจะเป็นคู่พิพาทก็ได้แต่ว่าดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีคู่กรณีมีปัญหากับใครบางทีที่เคลียร์กันยากในช่วงที่ผ่านมาอาจจะถึงเวลาเคลียร์กันง่ายมากขึ้นก็ได้นะคะอาจจะเคลียร์กันต่อไปได้ในทิศทางที่ดีมากขึ้นก็ได้หรือบางท่านที่คบกันมานานสานความสัมพันธ์กันมานานก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานสร้างครอบครัวนะคะหรือความสัมพันธ์มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่ทีเนี้ยหลายท่านที่อยากจะทำธุรกิจหรือว่าเริ่มต้นทำอะไรก็แล้วแต่อยากจะให้คุณมองหา หุ้นส่วนสักนิดหนึ่งหรือว่าใครสักคนหนึ่งที่คุณสามารถพึ่งพาได้ปรึกษาได้เพราะว่าดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนที่7ของคุณอาจจะทำให้พลังของคุณน่ะ ประมาณ 50% ดาวพฤหัสช่วยคุณได้ครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องหาคนอื่นๆมาช่วยหนุนคุณให้พลังของคุณมีความเต็มที่มากขึ้นเนาะเพราะว่าคุณจะต่างจากราศีพฤษภนะคะราศีพฤษภเขาได้เต็มๆเลยเขาสามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวของเขาเองแต่ว่าของคุณเป็นคู่ตรงข้ามเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องรออะไรมาหนุนคุณนะคะเพราะฉะนั้นลองมองหาหุ้นส่วน partner หรือว่าใครสักคนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะพึ่งพาได้ปรึกษาได้ช่วยเหลือคุณได้นะคะก็มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันในเรื่องของความรักหลายท่านมีเกณฑ์แต่งงานนะมีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันนะคะแต่ว่าก็ลองดีลกันดีๆแล้วกันเพราะว่าบางอย่างมันอาจจะต้องตกลงร่วมกันด้วยเพราะฉะนั้นการดีลกันการจูนกันก็น่าจะช่วยทำให้หลายๆอย่างมันง่ายมากขึ้นเนาะราศีธนูนะคะ1ปีนี้ถือเป็นโอกาสดีๆในเรื่องของการงานค่ะหลายท่านอาจจะยุ่งมากๆนะคะเพราะมีงานนู่นงานนี้ติดต่อเข้ามาหรืออาจจะต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันถือว่าดีไหมก็ดีค่ะเพราะว่าก็อาจจะทำให้เรามีความมั่นคงมากขึ้นนะคะเป็นจุดเปลี่ยนให้ชีวิตของเราดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้นหรือบางท่านได้ทำฟรีแลนซ์หรือว่างานที่เป็นจ็อบๆก็มีโอกาสที่เราจะมีรายรับมากขึ้นด้วยเช่นกันเนาะแต่ทีเนี้ยมันทำมุม150องศานะคะอาจจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพด้วยบางท่านอาจจะงานดีงานเยอะแต่ว่าสุขภาพของเราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะว่าไหวหรือเปล่านะคะดูแลงานแล้วอย่าลืมกลับมาดูแลตัวเองด้วยในเรื่องของสุขภาพก็อยากจะให้ดูแลเยอะๆนะคะแต่ทีเนี้ยพอดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่6ของคุณบางท่านที่เจ็บป่วยมานานหรือว่ามีปัญหาสุขภาพมานานบางทีเราอาจจะได้เจอกับหมอที่ดีก็ได้หรือวิธีการรักษาที่ดีก็ได้ก็มีโอกาสที่คุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บที่ยืดเยื้อมาเป็นเวลานานได้เหมือนกันนะคะทีนี้มันจะทำมุม180องศากับเรือนที่12ของคุณซึ่งเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกแล้วก็จิตวิญญาณของคุณ บางท่านอาจจะต้องทำงานที่อาศัยจิตวิญญาณนำพาไป หรือเราอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าเราต้องการอะไร แล้วก็นำไปสู่หนทางการงานของเรา หรือบางท่านคืออาจจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกเหมือนเราทำงาน แล้วมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ มันจะเป็นการที่เราย้อนกลับมาถามตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราต้องการทำงานแบบไหน ต้องการทำอะไร อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสบายทั้งกาย สบายทั้งใจของเราอะนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกเข้าใจตัวเองมากขึ้น เป็นการตามหาชีวิตของตัวเองได้ง่ายมากขึ้นด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นใน1ปีนี้นะคะ ลองพยายามเปิดประตูที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วลองเลือกดูค่ะว่าประตูบานไหนช่องทางไหนเป็นช่องทางที่คุณอยากจะลองไปมากที่สุดลองดูนะคะ ชาวราศีมังกรใครที่โสดอยู่และอยากจะสละโสดมีโอกาสนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่5ของคุณส่งผลในเรื่องของแฟนเรื่องของความรักนะคะ ความรักใสๆความรักน่ารักน่ารักกรุบกริบก็จะทำให้บรรยากาศหลายๆอย่างมันดีขึ้นเหมือนกันเนาะเพราะว่าทำ120องศาด้วยนะคะ เป็นมุมสบายทุกอย่างจะดีขึ้น ก็รอดูให้ดาวพฤหัสเข้าองศาของคุณก็อาจจะส่งอิทธิพลกับคุณให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใครที่ทำงานเกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์หรือว่างานที่ใช้จินตนาการก็ดีเหมือนกันค่ะในช่วง1ปีนี้ ถือเป็นปีที่จะทำให้คุณได้พบเจออะไรใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้เลย หลายท่านที่เจ็บช้ำน้ำใจจากความสัมพันธ์เก่าและอยากจะเริ่มต้นใหม่1ปีนี้ก็มีโอกาสเหมือนกันนะ มีโอกาสว่าจะมีรักใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าใครที่โสดมานานก็มีโอกาสที่จะมีแฟนเหมือนกัน ทีนี้มันทำมุม180องศากับเรือนที่11ของคุณเนาะก็หลายท่านมีโอกาสจะมีโชคดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรืออาจจะมีเพื่อนมากขึ้น หรือว่าเราอาจจะต้องไปอยู่ในดงที่แบบต้องทำความรู้จักกับคนอื่นๆมากขึ้น ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ บางทีแฟนอาจจะได้มาจากเพื่อนที่เราไปทำความรู้จักมากขึ้นก็ได้ แต่ทีนี้อยากจะให้คุณเน้นในเรื่องของการกุศลด้วยนะคะ ทำบุญบริจาคหรือว่า ให้ทานกับคนอื่นๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นการช่วยหนุนให้ดาวพฤหัสมีอิทธิพลส่งให้คุณมีพลังมากขึ้นได้เหมือนกัน แนะนำว่าอยากจะให้คุณลองทำในเรื่องของการบริจาคนะคะ เกี่ยวกับการศึกษาอาหารกลางวันเด็กก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยทำให้พลังดาวพฤหัสของคุณมีความแข็งแรงมากขึ้นเนาะ ราศีกุมนะคะ เป็นราศีที่ดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่4ของคุณส่งผลในเรื่องของบ้านและก็ครอบครัว ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นมุมที่ค่อนข้างยากนิดนึงเนาะ หลายท่านอาจจะต้องเผชิญกับปัญหาครอบครัวนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาครอบครัวมานานแล้ว ถึงเวลาที่จะต้องแก้ไขสักทีนะคะ ใครที่ทะเลาะกันมีปัญหากันไม่เข้าใจกันภายในความสัมพันธ์ครอบครัวของคุณ มันอาจจะมีการเผชิญหน้าเกิดขึ้นหรือความกดดันเกิดขึ้น แต่ว่าถือเป็นจังหวะที่จะแก้ไขปัญหา แล้วการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้อาจจะเป็นการปลดล็อกทุกอย่างที่มันเคยอึดอัดมาเป็นเวลานานได้เลยเหมือนกันเนาะ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะมีบ้าน อยากจะมีคอนโด หรืออสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเองที่อยู่อาศัยนะคะ ก็สามารถเป็นไปได้เหมือนกัน มีจังหวะดีๆให้กับคุณเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยากสักหน่อย แต่อย่างที่หวานบอกนะคะ คือดาวมันทำมุม 90 องศาเป็นมุมสแควร์ มันเป็นมุมยากอยู่แล้ว แต่ว่า เวลาที่เราเจออะไรยากๆ ถ้าเราสามารถที่จะผ่านพ้นมันไปได้ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแข็งแรงมากๆ ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวที่ดีนะคะ เป็นดาวที่ให้คุณให้โอกาสกับคุณ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วใครที่มีความพยายามอยากที่จะทำดาวพฤหัสจะช่วยหนุนคุณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยังไงก็ลองคิดดูดีๆนะคะ ว่าเรามีความต้องการอยากซื้อบ้านไหม สร้างความมั่นคงในชีวิตไหม หรือจะแก้ปัญหาไหม ถ้าเราอยากจะทำอยู่แล้วก็พยายามทำให้เต็มที่แล้วดาวพฤหัสจะช่วยเสริมคุณเองนะคะ ทีนี้มันจะทำมุม 180 องศากับราศีสิงห์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานของคุณ บางท่านอาจจะ รู้สึกกดดันในเรื่องของงานด้วย หรือว่างานบางอย่างมันอาจจะมหาหินเหลือเกินนะคะ ทำให้ชื่อเสียงของคุณหรือว่าอะไรหลายอย่างมันมีความยากลำบากมากขึ้น แต่ที่ผมบอกนะคะว่ามันเป็นมุมยาก แต่ถ้ามันผ่านไปได้ มันจะเป็นการปลดล็อก แล้วหลังจากเนี้ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่มั่นคงและแข็งแรงมากขึ้นด้วย ก็ไม่อยากให้คุณท้อใจนะ อย่าได้คิดว่าเฮ้ยทำไมฉันเข้ามาแล้วฉันยากกว่าเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆมันมีโอกาสดีๆรออยู่ แต่คุณต้องพยายามก่อน แล้วดาวพฤหัสจะช่วยส่งคุณเองนะคะ ชาวราศีกุม สีมีนดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในเรือนที่3ของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องของการติดต่อสื่อสาร หรือว่าการเดินทางระยะสั้นนะ หลายท่านมีโอกาสดีๆในเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะ ไม่ว่าคุณจะดีลกับใครก็แล้วแต่ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่คุณควรจะไขว่คว้าเอาไว้ เพราะว่าทำมุม 60 องศาด้วย เป็นมุมสบายค่ะ เป็นมุมที่เจรจาง่าย คุยง่าย หรือว่าการเดินทางก็คล่องตัวมากขึ้นด้วย แต่ทีเนี้ย มันเป็น 60 องศา มันยังเป็นจังหวะที่คุณจะต้องพยายามไขว่คว้า ให้ได้มา นึกออกไหม เหมือนเป็นช่วงเวลานาทีทอง ถ้าคว้าก็ได้ แต่ถ้าไม่คว้าเป็นไรไหม ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เสมอตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าโอกาสเข้ามาแล้วก็ควรจะใช้ความพยายามของเราในการไขว่คว้าเนาะ บางท่านถ้าอยากจะติดต่อสื่อสารธุรกิจเจรจาหรือว่าดีลอะไรกับใคร ถือเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเริ่มหันเหตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารมากขึ้น เจรจามากขึ้น เป็นตัวกลางมากขึ้นก็ดีเหมือนกันนะคะ ชาวราศีมีน ในเรื่องของการเงินอาจจะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าการเดินทางไกลหรือว่าการศึกษาอาจจะยังค่อนข้างยากอยู่นิดนึงเนาะ หรืออาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ว่าถ้าคุณสามารถที่จะพาตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้าได้ หวานมองว่าก็จะช่วยให้คุณมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในชีวิตมากๆเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในช่วง1ปีนี้นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันเหมือนเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณสามารถพลิกชีวิตของคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะก้าวหน้ามากขึ้น อยากที่จะเดินทางไกล อยากจะศึกษาต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ หวังว่าคุณสามารถทำได้ ถึงแม้ว่าจะรู้สึกเหมือนมีอุปสรรคอยู่บ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าคุณทำได้คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้ไกลมากขึ้นเลยนะคะ มาต่อกันที่ราศีเมษนะคะ ราศีเมษถือเป็นราศีที่มีโอกาสจะโชคดีในเรื่องของการเงินค่ะ มีโอกาสว่าจะมีรายรับเข้ามานะคะ หรือว่ามีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้นจากความสามารถของตัวคุณเอง อาจจะเป็นงานที่ทำให้คุณรู้สึกสบายตัวมากขึ้นก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันทำมุม 30 องศา เพราะฉะนั้นมันอาจจะยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้รู้สึกคันยุบยุบยิบยิบทำให้รู้สึกรำคาญใจ ไม่ได้แย่ค่ะ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ยาก แต่ก็อาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดนิดนึง เหมือนมียุงบินไปบินมาให้เรารู้สึกเหมือนแบบฉันไม่สุขเท่าที่ควรจะเป็นอะไรเงี้ย เหมือนมีรายรับเข้ามาก็อาจจะมีรายจ่ายเข้ามาด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำว่าให้ลองแก้ปัญหาโดยการแบบถ้ามีรายรับเข้ามาลองไปทำบุญเนาะ อาจจะบริจาคก็ได้นะคะ ช่วยเหลือก็ได้ ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับเด็กอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะช่วยได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเด็ก หรือว่าการศึกษาหรือว่าการเดินทางเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ ใน1ปีนี้คุณมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามา ทีเนี้ยมันอาจจะยิงไปในเรื่องของหนี้สินของคุณด้วย เพราะฉะนั้นบางท่านที่มีหนี้สินเยอะๆนะคะ ลองใช้จังหวะนี้ในการปลดหนี้ของคุณ พยายามจ่ายให้ตรงเวลา จ่ายให้มาก อย่าจ่ายขั้นต่ำหรืออะไรก็แล้วแต่ พยายามบริหารจัดการให้ดี คุณสามารถที่จะปลดหนี้ของคุณได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันอาจจะมีช่วงเวลาที่คุณรู้สึกกดดัน เพราะว่ามันเหมือนแบบ รายรับเข้ามารายจ่ายก็เข้ามาเช่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าคุณวางแผนให้ดีเหมือนมองว่าคุณสามารถที่จะรับมือกับสถานการณ์ทางการเงินที่ยากลำบากได้เนาะ ยังไงปีนี้ก็ขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ชาวราศีเมษ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน 12 ราศีเป็นยังไงบ้างเอ่ย ราศีของคุณได้รับโอกาสดีๆในเรื่องอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนนะว่าพอดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภ ก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผลกับคุณเลยก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณอยู่องศาปลายอาจจะต้องรอปีหน้าเนาะ แต่ใครที่อยู่องศาต้นก็อาจจะได้รับอิทธิพลเลยนะคะ ยังไงก็ขอให้มีโชคดีเข้ามาไวๆแล้วกัน ขอให้มีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งโชคลาภและวาสนาแล้วก็โอกาสดีๆ ใครที่คาดหวังหรือปรารถนาอะไรก็ขอให้สำเร็จในปีนี้นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสมหวังกันมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย